ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่าน เข้าสู่การประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านแม่ฮู้ตั้งอยู่หมู่ ห้า ตำบลแม่สิน อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งหมด เก้า คน นักเรียน จำนวน สี่สิบเอ็ด คน โรงเรียนบ้านแม่ฮู้ได้ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า ด้าน ดังนี้ มาตรการที่ หนึ่ง ด้านการป้องกัน โรงเรียนได้ดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานตามโครงการห้องเรียนสีขาว โรงเรียนได้จัดทำประกาศห้องเรียนสีขาวดีเด่นในทุกเดือน และได้มอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกเดือน โรงเรียนมีการดำเนินงานห้องเรียนปลอดบุหรี่และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ มีการบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการจัดประชุมคณะครูเพื่อป้องกันและวางแผนการจัดการปัญหาต่างๆ สอดแทรกเรื่องบุหรี่และยาเสพติดในการจัดการเรียนรู้ การมีส่วนร่วมของนักเรียนเพื่อการขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเพื่อไม่ให้นักเรียนสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด แอลกอฮอล์ เช่น กิจกรรมอบรมโทษของสารเสพติด กิจกรรมการสร้างเพจเฟซบุ๊กประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ กิจกรรมประชาสัมพันธ์ให้ความรู้หน้าเสาธง กิจกรรมสอดส่องดูแล กิจกรรมประชาสัมพันธ์รณรงค์ป้องกันการไม่ยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ผ่านสื่อคลิปวิดีโอ กิจกรรมการสร้างสื่ออินโฟกราฟิกเพื่อรณรงค์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ กิจกรรมเล่นกีฬาต่อต้านภัยยาเสพติด มีการสรุปผลการดำเนินกิจกรรม การสำรวจความพึงพอใจ และการสรุปผลการดำเนินกิจกรรมทั้ง เจ็ด กิจกรรม
สอง มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนมีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการสรุปข้อมูลนักเรียนรายบุคคลทั้งสองภาคเรียน จัดทำแฟ้มข้อมูลนักเรียนรายบุคคล แบบการเยี่ยมบ้านนักเรียน มีการคัดกรองจำแนกนักเรียนกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า และมีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบ ซี เอ ที เอ เอส ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง สาม มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนมีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น โดยโรงเรียนมีนโยบายและมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา การกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษา มีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ มีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา โดยโรงเรียนได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ และการรายงานผลการดำเนินงาน สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง ได้มีการติดตั้งตู้แดงเสมารักษ์ เพื่อรับเรื่องร้องเรียนปัญหายาเสพติดและอบายมุขต่างๆ แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานชุมนุมคลินิกเสมารักษ์ โดยมีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน การบันทึก และการรายงานผลการดำเนินงานแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติด แอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท โรงเรียนดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันปัญหายาเสพติด มีการเปิดรับสมัครสมาชิกชุมนุม ดำเนินกิจกรรมชุมนุม บันทึกการจัดกิจกรรม และสรุปผลการจัดกิจกรรมชุมนุมเสมารักษ์ ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ ได้ประกาศให้มีนโยบายยุทธศาสตร์ แผนงาน โครงการ คำสั่งปฏิบัติงานกิจกรรม โดยกำหนดให้มี หนึ่ง คณะกรรมการอำนวยการ มีหน้าที่ในการกำหนดนโยบายและจัดทำแผนปฏิบัติการ สอง คณะกรรมการดำเนินงาน มีหน้าที่ให้ความรู้ความเข้าใจ กระบวนการและประเมินผล สาม คณะกรรมการทำงานห้องเรียนสีขาว คือนักเรียนแกนนำทุกห้องที่มีหน้าที่ปฏิบัติกิจกรรมแกนนำสี่ฝ่าย ดำเนินงานให้ความร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มีการกำกับติดตามประเมินผลสนับสนุนส่งเสริมการปฏิบัติงาน พิจารณาจัดทำมาตรการลงโทษ มาตรการเสริมแรง และรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ผลงานนวัตกรรมของโรงเรียนบ้านแม่ฮู้ ภายใต้ชื่อ นักเรียนมีคุณธรรมนำความรู้ มุ่งสู่ชุมชน หลุดพ้นจากยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้การดำเนินงานตามแบบแม่ฮู้โมเดล ความเป็นมาและความสำคัญของโครงการนี้ เนื่องจากสถานการณ์ยาเสพติดโลก รวมถึงในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และในประเทศไทยเอง ยังคงเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนบ้านแม่ฮู้และชุมชนในเขตพื้นที่บริการ จึงได้เริ่มต้นโครงการนี้เพื่อสร้างองค์ความรู้และภูมิคุ้มกันจากยาเสพติด จุดประสงค์ หนึ่ง ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมและระเบียบวินัยให้นักเรียน มีภูมิคุ้มกันที่ดีต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สอง ให้นักเรียนมีความรู้และตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติดและอบายมุข รวมถึงทักษะการป้องกัน สาม สร้างจิตสำนึกและจิตสาธารณะให้นักเรียน เพื่อให้พวกเขาเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว สี่ สนับสนุนและส่งเสริมการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน โรงเรียนบ้านแม่ฮู้ มุ่งมั่นสร้างนักเรียนที่มีคุณธรรมนำความรู้สู่ชุมชน ด้วยแม่ฮู้โมเดล นวัตกรรมที่เน้นการพัฒนาคุณลักษณะ สาม ด้าน ได้แก่ คุณธรรม ความรู้ และการตอบแทนสังคมหรือชุมชน ด้านที่หนึ่ง คุณธรรม เราปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตอาสาผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมวันไหว้ครูและกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา ด้านที่สอง ความรู้ เราเน้นการเรียนรู้ที่ครบองค์รวม พัฒนาทักษะด้านการสังเกต วิเคราะห์ และการใช้เทคโนโลยี เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ที่สามารถป้องกันตัวเองจากยาเสพติดและอบายมุขผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมการแข่งขันทักษะวิชาการ และกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่สาม การตอบแทนชุมชน เราส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมเพื่อสังคม เช่น กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก และกิจกรรมต่อต้านยาเสพติด ผลการดำเนินงานชี้ให้เห็นว่านักเรียนมีพัฒนาการที่ดีขึ้นในด้านคุณธรรมจริยธรรมและระเบียบวินัย นอกจากนี้ยังมีการลดลงของพฤติกรรมการมาโรงเรียนสาย หนีเรียน และขาดเรียน นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติดและอบายมุข และมีทักษะในการป้องกันตนเองและผู้อื่น ผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินงานแสดงให้เห็นถึงการเพิ่มขึ้นของจำนวนนักเรียนที่มีผลการประเมินด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนมีพฤติกรรมการมาโรงเรียนสาย หนีเรียน ขาดเรียนลดลง และมีการลดลงของจำนวนนักเรียนที่ผ่านการคัดกรองว่ามีปัญหายาเสพติด ประโยชน์ที่ได้รับมีหลายด้าน ได้แก่ การได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ นักเรียนได้รับการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันจากยาเสพติดและอบายมุข และการเผยแพร่นวัตกรรมผ่านสื่อต่างๆ เช่น เฟซบุ๊ก เว็บไซต์ของโรงเรียน และ ยูทูบ นอกจากนี้ โรงเรียนและครูยังได้รับรางวัลจากผลงานดีเด่นในด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข รวมถึงรางวัลสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ความสำเร็จนี้มาจากการทำงานร่วมกันของนักเรียน ครู ผู้บริหาร และชุมชน ที่ร่วมมือกันอย่างเข้มแข็งในการสร้างสรรค์สังคมที่ปลอดภัยและปราศจากยาเสพติด โรงเรียนบ้านแม่ฮู้ ทุ่มเท เสียสละ และมุ่งมั่น ที่จะจัดการศึกษาให้นักเรียนทุกคนเป็นคนดี
สวัสดีค่ะ
คนเก่ง และสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข